นายเห็นสิ่งที่ฉันอยากให้เห็น นั่นแหละที่นายหลงรัก ลงมาสิกอดนายจนหมดแล้ว
ฉันต้องซื้อนี่มา ลูกบิเซเมคิสย้อนเวลากลับไปได้หกสิบวินาที
แล้วต้องรอจนถึงตอนนี้ด้วยเหรอ
ว้าวเธอสุดยอดเลย
นี่ไม่ใช่เกมสิ ฉันทำเพื่อหยุด ไอ โอ ไอ ฉันพูดถึงผลที่ตามมาในโลกความจริงผู้คนลำบากมันคือความเป็นความตาย
ฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้
ไม่นายไม่รู้ พ่อฉันตายที่ศูนย์ทวงหนี้ เขายืมอุปกรณ์เขาเป็นหนี้ท่วม ต้องเข้าไปทำการชดใช้แต่เขาไม่เคยปลดหนี้ได้ ไอ โอ ไอ เพิ่มค่าใช้จ่ายจนพ่อฉันล้มป่วยแล้วก็ออกมาไม่ได้จากนั้นพ่อก็ตาย
ฉันเสียใจจริงๆฉัน
นายไม่ได้อยู่ในโลกความจริงสิ จากที่นายเล่านายไม่เคยอยู่เลยด้วยซ้ำ นายอยู่แต่ในนี้ ในโลกมายาและฉันจะไขว้เขวเพราะนายไม่ได้
แกปล่อยให้พวกมันหนีไปได้ยังไง
อยากฟังเรื่องยาวไหมล่ะลูกน้องนายมันห่วยฆ่าอวตารของเขาไม่ได้ซึ่งถ้าให้พูดดีๆหน่อยที่พวกนั้นทำก็แค่ถ่วงเวลามันไว้ได้นิดหนึ่งส่วนแผนของฉันมันเจ๋งเพราะว่าฉันเจ๋งได้ผลจริง
ชื่อของมันยังอยู่บนบอร์ด
ฉันรู้นะโนแลนแต่อีกไม่นานหรอกฉันสืบทุกคนที่ชื่อเวดล่าสุดมีคนหนึ่งเพิ่งซื้อบูสูตร เอ็กซ์ วัน ฉันเช็คกับข้อมูลสาธารณะแล้วก็ว่าล่ะภาษาฝรั่งเศสแปลว่าจากนั้นฉันพบว่า พร้อมฟังอย่าง ตัวตนที่แท้จริงของพาซิวล คือเวด วัตส์
โอลา เธอจะจงรักภักดีไหม
จะเอาคำตอบจริงหรือหลอกล่ะ
จริงสิ ในยามสงครามเราต้องการคนที่จงรักภักดี วางใจว่าทำงานสำเร็จได้
หน้าที่ของฉันแค่จับคนที่ไม่ยอมจ่ายหนี้
ใช่เพราะมีบางปัญหาที่แก้ไขได้ด้วยกำลังแต่มันก็มีบางเวลาโดยเฉพาะเวลาสงครามเราต้องใช้กฎที่ต่างออกไป
กฎของสงคราม
ถูกต้องเลย
เสียดายที่แผนกฉันบุกเข้าไปในโอเอซิสไม่ได้
ถ้าสงครามนี้ยังอยู่แค่ในโอเอซิสเธอก็ทำอะไรไม่ได้
งั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะต้องมาคุยกันใช่ไหม
เราเคยคุยกันทำนองนี้มาแล้วแต่ดูเธอตอนนี้สิเธอได้นั่งบริหารเป็นหัวหน้าแผนกและเป็นแผนกที่จะถูกยุบถ้าคนชนะเกมนี้ไม่ใช่เราเข้าใจไหมฟินาเล่ เกมนี้ตัดสินชะตาของเราคำถามเดียวคือเราจะทุ่มสุดตัวไหมเพื่อชัยชนะ
ต้องการอะไรว่ามาโนแลน
จากโนแลนซอเรนโตพอซิเวลฉันมีข้อเสนอให้นาย นายจะได้ทุกอย่างที่ต้องการ รวมทั้งไข่ของฮอลิเดย์เข้าห้องแชทแต่ที่พิซึม ว้าว นี่ที่ไหน
ไอ โอ ไอ Plaza นายโฮโลแกรมมาในโลกจริง
อุปกรณ์นั่นเจ๋งมากเลย
ขอบใจฮาบชใหม่เอี่ยม โอ ไอ อาร์ เก้าพันสี่
เหมือนลูกบอลแฮมสเตอร์ยักษ์
รู้ไหมถ้านายมาทำงานให้ ไอ โอ ไอ นายก็จะได้เหมือนกัน
ผมไม่เข้าทีม
นายยังจะได้ห้องเพนท์เฮาส์ส่วนตัวในโคลัมบัสกับเน็ต high speed ที่เร็วที่สุด ใน Oasis นายจะมีอาวุธไม่จำกัดของวิเศษ ยานบินยานยานจาก Defender ไหมมันเป็นยานแบบที่โดดเข้า hyperspace ได้ อยากได้ Millennium Falcon ไหม
คุณมีเหรอ
ทุกอย่างที่นายต้องการเพื่อให้นายเจอไข่แล้วก็มีเงินเดือนด้วยนะ ปีละสี่ล้าน และถ้านายบังเอิญเจอไข่อีสเตอร์ มีโบนัสพิเศษให้อีก ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ ฉันเห็นแล้ว นายกำลังใช้ซอฟต์แวร์เก็บความรู้สึกอืมก็งั้นนะสินายฉลาดไม่ให้ใครอ่านใจ
เงินมากมายขนาดนั้น ผมก็ต้องการนะ แต่ ผมว่าคุณกับผมไม่ได้มีอะไรเหมือนกัน
ว้าว เรื่องนั้นก็ไม่รู้สินะ ถ้าเพื่อ Oasis ล่ะ ฉันเดาว่านายไม่ใช่แฟนคลับของจอห์นฮิวส์ใช่ไหม
แน่นอนผมเป็น
เพราะว่าสิ่งแรกที่ฉันจะทำคือเปลี่ยนโรงเรียนทั้งหมดที่อยู่บนดาวลูดัส ให้ทั้งหมดเหมือนใน Breakfast Club และ Ferris Bueller
ได้ไง ไอเดียสุดยอดเลย โรงเรียนไหน เออริชมอนด์หรือเฟเบอร์
Fast Time at Ridgemont High ไม่ใช่หนังจอห์นฮิวส์ก็อำคุณ Faber College จาก Animal House
จอห์นฮิวส์ไม่ได้กำกับ Fast Time at Ridgemont High หรือว่า Animal House Ferris Bueller กับ Breakfast Club พวกเขาเรียน Shermer High School อยู่ในอิลลินอยส์ฉันรู้นายคิดอะไร นายคงจะคิดว่าฉันเป็นนักธุรกิจที่ไม่สนใจใน pop culture แต่ มันไม่จริงเลยนะ รู้ไหมเวลาฉันอยากจะคลายเครียด
ดื่มแท็บเล่นโรโบทรอน ฟังวงดูแรนดูแรน
ฉันเปิดแท็บดื่ม เปิดเพลงวงดูแรนดูแรน จะเล่นโรโบทรอนเหตุผลที่ฉันรักโอเอซิสก็เพราะว่าของพวกนี้สิ่งเหล่านี้ที่คนเขาหลงไหลกันนายรู้มะ ฉันเป็นนักธุรกิจ ฉันเข้าใจ แต่ฉันต้องทำงานของฉัน แต่ฉันไม่ได้เชิญนายมาที่นี่ เพียงแค่ให้ช่วยหาไข่นะพาซิวอล ฉันเชิญนายมาที่นี่เพื่อสิ่งดีๆ ที่จะตามมา
แล้วฮาริเดย์จะว่ายังไง
เจมส์ฮอลิเดย์เขาตายแล้ว
ใช่ เขาตายแล้ว สิ่งที่เขาเหลืออยู่คือการแข่งขันนี่ แล้วรู้อะไรไหม ดูเหมือนเขาไม่อยากให้คุณชนะหรอกนะ พวกเราดู hater ออกและผมรู้ว่าแผนกโอโลจีอยู่ในหูฟังของคุณ อยากรู้ไหมว่าผมคิดยังไง ผมคิดว่าคุณมันจอมโกหก นี่ข้อเสนอผมบอร์ดบริหารของคุณฟังอยู่ใช่ไหมบอกพวกเขางี้สิ ไล่คุณออกซะและผมจะพิจารณา
ฉันขอพูดนอกกรอบแล้วกันนะ ฉันจำใจยื่นข้อเสนอบอกจะให้แกรับแต่ว่าฉันอยากให้แกปฏิเสธ เพราะคนที่จะเป็นผู้ชนะเกมเกมนี้คือฉัน อวตารของฉันจะได้ไข่เพราะว่าฉันเป็นคนเดียวที่บริหารที่นี่ได้
ว้าว เปลี่ยนสีไวเป็นบ้าอยู่ๆก็เป็นนักเลงบ้าอำนาจไปซะอย่างนั้น
แกคงจะดีใจนะเวท แกไม่ต้องอยู่ทนความบ้าของฉันนานนัก ใช่ถูกต้องฉันรู้แกเป็นใคร เวทโอเว่นวัส เกิด